นี่ นาฬิกาเท่าไหร่
เที่ยง เที่ยงเที่ยงสี่สิบ
นาฬิกา
เอ้ยสิบเอ็ดโมงสี่สิบ
ฮะ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีครับ
เออ เราจากนี้ไปถึงวัดเรารู้ ประมาณสักห้าสิบ
ห้าสิบนาทีแล้วครับ
ห้าห้าสิบสองห้าสิบสามนาที
ครับครับ
ถึงวัดเรา
ตาครับกราบเรียนคุณประภัยพรเขาฝากไว้
อะไร
<coughs> คุณประภัยพรเขาน้อมถวายองค์หลวงตาด้วยปัจจัยหนึ่งหมื่นบาทบูชาธรรม รักษาธาตุขันธ์องค์หลวงตาและขอเมตตาให้หลวงตา แข็งแรงแล้วก็เมตตาลูกชายชื่อนายกิจพล เดชติรยากรด้วยครับ ลูกชายเขาให้หลวงตาเมตตาด้วยเขาลงชื่อประภัยพรครับ ปัจจัยหนึ่งหมื่นบาทครับ
อะไร
ถวายปัจจัยหนึ่งหมื่นบาท บาท ประภัยพร
อืม
บูชาธาตุขันธ์หลวงตาให้หลวงตาแข็งแรง
เออ หนึ่งหมื่น
ครับหนึ่งหมื่นครับเดี๋ยวมอบให้เยี่ยมครับ
อันนี้บ่มีอะไรดี
ฮะ
เพราะอันนี้พ่ายเสียอย่างเดียว เลอะเทอะไปหมด
ว่า
ผู้ว่าก็ว่าเลยเลย ผู้ว่าให้ว่า
เสียก๊กถึงก็มา
รับเสด็จเสร็จแล้วครับก็เลยมาตามตามหลวงตามาครับ
เสีย เสียกิมไก่ก็มา
ไหน
ตอนนี้ฟ้าหญิงไปหนองคายครับ
สีไทยใหม่ก็มาเสียกิมไก่ก็มา
เออ
<laughs> มากันเยอะเลยลูกศิษย์เก่าๆ
เออ
มีอะไรก็เรียก
ตาครับ กราบขอโอกาสขอให้คุณหมอมาตรวจที่ถวายยาหลวงตาเมื่อก่อนนี่เพิ่นอยากจะดูขอดูแผลครับ
ไหน
หมอที่มาใส่ยาให้หลวงตานะครับ
หมอมาจากเมืองจีนนะครับว่า
จะขอดูแผลหมอเมืองจีนนะครับ
เฮ้ยเขาอยู่ยังเป็นยังไง
เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มันก็อยู่อย่างนี้แล้ว
เอาหมอเข้ามา
ไปหยิบไปเลยหยิบ
นี่จะไหนท่อน
หยิบแบบกล้วย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ๋อเราดูเลย
ด้านนู้นด้านนู้น
เจ็บไหมเจ็บ
ไปนู้นด้านนู้นสะดวก
อยู่ตรงนี้
อ่า ไหน
เนี่ยไปหา
นะ ไหวหลวงตาเหรอ สุรินทร์นะ
มันเป็นยังไง
这跤就好破济啊，
เลย
真正帮伊整了，
เขาบอกว่าดีดีกว่าวันที่มาดูวันแรกครับผม
เออ
打了。
ดีกว่าวันแรกครับที่มาดูดีขึ้นครับ
ดีขึ้นดีขึ้น
เออดี
แล้ว หลวงตาที่ก็มือเถียเนี่ยจริงจัง
เออเออที่ว่าปวดขาปวดอะ
ที่ก็เถีย
从这个直直听到变起来，
อ่า
ปวดขา
啊。
เข่งแห้งสีมีไกเจ๊เถีย
像就这啥伊这呃，现在感染以后啊，用这个神经疼起来了，
เจ๊จ้ะ
哎。
เขาบอกว่า แผลเนี่ยมันมันจะยุบและเลยเกิดอาการที่ ปวดขึ้น
ไหน
แผลมันจะยุบมันจะหาย เลยกลัวก่อนจะหายก็ปวด เกิดปวดที่หลวงตาปวดเนี่ยครับ
โอ้ เนี่ยเอาละ พอใจตอบถูกต้อง
อ่า
มัน
ตาพอใจหลวงตาพอใจ
ไม่ ต้องเจ็บปวดซะก่อนก่อนจะหาย มันถูกต้องแล้ว
เอาเอาปวด ตรวจหัวใจเหรอเอา
เออ ถูกต้องแล้วแล้ว
อ่ะหลวงตาตาห่อล่ะ
เอาละไม่มีอะไรละไม่เจ็บ
เตี้ยบวยตา
有食药无？
ถ้าจริงจริงแต่ตาเตี้ยบวยตา
有食药无？
เออ
东药有食无？
อะไรอยู่อะไรอยู่
伊的东药有食无？
นี่ตีตีบอกอะไร
อะไร
อุเจี๊ยเตี้ยเตี้ยอุเจี๊ยอะไรบวยตา
มันยุบเลย
ยุบยุบยุบ
มือมันยุบต่อ
ยุบยุบมือมือตรวจบวม
อืมขอถวายด้วยครับโมทนาครับ
ประกาศว่า พระหญิงเยอะ ถึงใบ
เสด็จบ่ายบ่ายโมงกว่า
เออ
ประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครับ ท่านท่านลบบอกครับ
เออ นี่ก็
ครับ
เราจากนี้ไปหาวัดเรา
ครับครับโมทนาครับ
ก็ ไม่ถึงชั่วโมง
ครับครับ
ครับผม
ประมาณห้าสิบสามห้าสิบสี่นาที
ครับ
จากนี้ไป
ครับ
ไม่ถึงชั่วโมง
较靠药吼。
อืม
เอ๋ก็บอกอี อีสวย
เป็นไงล่ะ
ว่าไง
แล้วก็แล้วก็จำ头。
เอาละเอาว่างเลย
ของแม่
อ่าแม่แม่
หมอนหมอน
หมอน
หมอม
เขาหมอนน่ะเขาหมอนเนี่ย ยืมหมอนได้
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่ เออก็หมอเออก็หมอ
มันนิ่มไปมั้ง
บอ
ขะสวยขะแก่ขะ
หมอนข้างในมี เดี๋ยวพระเอามา
เดี๋ยวตั้งให้เขียนเลย
อะไรก็
บอกเอาหมอนให้แม่
ฮะ
เอาหมอนมาลองมาลองมือ
枕头啊。
จิ้มเท้าขี้อะไร
อีไล่อีไล่แล้ว
ล่าง
หมอนมาลองมือให้ถนัด
เป็นไง
会他们会相
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยเลย
烧啊。
เออ
โอ้ยสวยแล้ว
อันนี้มันก็จะเศร้าไปแล้ว
ยุบ ยุบขึ้นนะ
ครับ
ต่อไปจะหายไปแล้ว
ครับหอยเยี่ยวเหรออะไร
ครับ
ฮะ
ผมว่ามันมันผอมลงครับมันเหี่ยวเกิน
ยุบแล้วดู
วันนั้นมันอ้วนหมดเลยครับตรงนี้เขียวหมดเลยครับ
มือนั้นมันมันไข่มันเขียวครับปู
มันมันก็ยุบแล้ว
อันนี้มันยุบแล้ว
แล้วบุรีมันเป็นอะไรบุรี เอาแล้ว
ท่านแล้วใส่ผมมือผมใส่ ทุกคนถึงว่าติดใกล้ๆเนาะ
ใช่ใช่
诶，现在这个美食话是比较好的，
อ๋อ
诶，美食比较好，这其实在食药就好啦，伫食药听得消毒。
แต่ที่เขามา
จงโปจะจะงอกเจ็บเจ็บ
เบาๆ
哎
เจ็บจะก็เลียว
哎，来外啊，这啥？这方面来服药，这方面去外来
เอาละพอ
อ่า
外减肥真好。
หรือหรือมิงมิงพวก เสียหึงมิงแล้วเนาะ
哎，暂时免再开
มิงครับ
啊，
อ๋อ
อ่ะ
到时开个药去调理就好，好个送去食啊。
ครับ
好五包药送去食，食了，咱当下开个药去调理就好咧。
我包一
ทำหยุด
จะเอาแล้วจะคุยแรงกว่า
哎，哎，另外去调理。
คือก็คือคือคือจะเจอะไรจะจะนะ หลวงตาครับคุณหมอเขาให้กราบเรียนว่า อาการที่ถวายทั้งยาแล้วก็ที่ทาแผลด้วย
เอ๊ะ
หมอเขากราบเรียนหลวงตาว่าอาการจะค่อยๆทุเลาหายไปเรื่อยๆครับผม
เออถูกต้อง
สองเดือน
ถูกต้องทั้งสองหนเลย
ครับ
สองเดือนมันเป็น
เออ เราก็
แล้ว
อันนี้ต้องเผย นี่ไง
แล้วหมอจะขอโอกาสกราบลาหลวงตากลับเมืองจีนเลยครับ
เอ๊ะ
เขาจะไปเครื่องตอนบ่ายสองนี่ฮะแล้วไปต่อเครื่องบินที่กรุงเทพครับ
เออเออเอากลับไปเลย
กลับประเทศจีน
บ่ายสอง
นั่งเลยสิงเสียหลวงตา
ได้บุญได้บุญเยอะๆบอกครับ
หรือไปแล้วหรือไปแล้ว
เอาบุญเอาบุญขึ้นเครื่องบินไป
ไปแล้ว
เออเออเอากลับได้นะ
เอาบุญขึ้นเครื่องบินไปด้วย
กลับได้กลับซะเออ
还是哭吧，还是哭。
เออ ได้ที่ไหน
อืม
ไม่ไม่ไม่คือขอ
บ่มีมีไม่มีบ่บ่บ่มีเจ็บ บ่มี
ปัญญา
这啥？
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนกัน
จาก
ครับครับ
กับพระธรรม
อันนี้ก็ พระหญิงก็จะเสด็จเข้า เราคาดว่าบ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ
เออแต่แต่เรากล่าว
ทัน
กล่าวว่า นี่ละเที่ยงเราออก
ครับครับ
ออกจากนี้ไปถึงนู่นก็
ครับ
ชวน บ่ายชวนบ่ายโมงถึงบ่ายโมงพอดี
ไปขึ้นเครื่อง
จากนี้ไป
อ่าดีครับโชคดี
ตรงนี้เลยไป
ได้ได้บุญทุกคน
นั่งอะไรกัน
ได้บุญทุกคนได้บุญทุกคน
นึกไปไง
อืม
หลวงตาลูกศิษย์ถวายปัจจัย จากลูกศิษย์จากจังหวัดสุรินทร์ สองพัน บาทและลูกศิษย์ที่มาหลายๆคนเนี่ยครับ
อืม
หกพันเจ็ดร้อย
เออ
บาท
อืม
รวมเป็น แปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ
อืม เอา เอาไว้ได้ละ
ครับครับ วางนี่เลยวางเลย วางเลย
อืม
ลูกศิษย์ก็มาถวายครับทำบุญ
อืมอ่า เอาเอาเอาไว้
ครับครับ
มันก็ได้
สามพัน สี่พันห้าพัน ห้าร้อยหนึ่งสองสาม ห้าพันเก้าร้อยบาทครับ
อืม
ห้าพันเก้าร้อยบาท
เออพอดีละ
ครับครับ
ครับไปก็ไว้ละ
ครับ
ไปวันนี้ เขาพาไป ดูพระใหญ่
ได้ ได้ถึง ได้เห็นพระใหญ่หรือยังครับหลวงตาครับ
พระใหญ่ยัง
ครับสาธุ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังยังมันมัน
วัน วันที่ห้าธันวาคมนะครับ
นะ
จะอัญเชิญพระเกศขึ้นครับหลวงตาครับ วันที่ห้าธันวาคมวันเกิดในหลวงนะครับ
ก็คำ
จะอัญเชิญพระเกศ
ก็คำว่าวันที่ห้า
อัญเชิญพระเกศขึ้นครับ
เอาพระพระเกศที่
โอ้ โอ้โอ้
พระเกศที่หลวงตาเมตตาคราวก่อนนะครับ
ที่ที่มี ที่มีทองคำหนึ่งกิโลด้วย
อ่ะ
ครับจะเอา
อืม
เอาขึ้นครับ
ขึ้นไป
ถวายได้ให้ธาตุขันธ์หลวงตาแข็งแรงแข็งแรงครับร้อยยี่สิบปี ดังพระอานนท์นะครับหลวงตาครับ
อืม เนี่ยจากนี้เราก็กลับกันแล้วนะ
ครับ
จากจากนี้เราก็กลับปัจจัยนี้เอาเอาไว้ที่วางไว้ที่
เดี๋ยวให้เยี่ยม
ให้
เดี๋ยวผมผม มารถมารถคันเดียวกันเยี่ยมเดี๋ยวให้เยี่ยม
ไม่ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ก็เอาไว้ให้ ไว้ที่
ให้ที่นี่ฮะ
เออ
เอาเอา
เอาเอาเอาวางไว้
เอาเอา
ปัจจัย
บอกกู
หรือมอบไว้เลยว่า
มีไปไหนมี
มาก็ มาเขาพาเลยไปหาพระใหญ่ ว่าไปถึงโอ้ส่วนจะถึงพระใหญ่
ครับ
อ่ามันมาถึงปกติว่า มันไปหาพระใหญ่พระใหญ่ไงวะ วันนี้เราจะไป พระใหญ่วะ
ครับ ครับ
ไปแล้วกลับแล้วก็
เดี๋ยวไว้
เลยไม่ถึง
ครับ
ยังไม่ถึงพระพระใหญ่ เออกลับมามามา
เรียบร้อยแล้วจะนิมนต์หลวงตาไปทักวันหนึ่งครับหลวงตาครับ
อืม อันนี้ก็อะไรนะ ที่เขา เออ ปัจจัยเรา
นี่ฮะ
เออเอาไว้ทางนี้ ปัจจัยนี้ว่าไว้
ครับครับ
เอาไว้ นั่น เขาก็มาขายเอาไว้ เอาไว้เอาไว้ ใส่ซอง ใส่ซอง
ถวายเลยถวายให้เลยครับ
เออเออเออ
ครับโมทนาด้วย
ใส่ซอง แล้วก็ บอกปัจจัยไว้นะ เราก็เชื่อ ไปถึงก็ บ่ายโมง
ครับ
เรื่องว่า ออกจากนี้ไปถึงวัดเราทีเดียว ก็อยู่ห้าสิบสามนาที
ครับ
เราเคยไป แต่มาวันนี้ ว่าไป พระใหญ่ ไป เห็นถือถือเรื่องก็อ้าวทำไมมายังมาอย่างนี้เลยวะ อยู่แล้วก็หนาว มันเลยยังไงอะ มันไปเลยไปหา
อ่า
พระ อะไร
ใหญ่
พระใหญ่นะ
ครับ
โอ้ยเรายังมันไปพระใหญ่ไปเลย ก็เราพูดว่าจะ มาผาแดง แล้วทำไมมันจะเป็นอย่างนี้ล่ะ มันจะเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อนไปเรื่อย นี่ก็ว่าอยู่เขาก็บอกว่าประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง
เออ
ช่วงนั้นครับ
เราก็กล่าวว่า
เราจะเที่ยงออก
ออกจาก คือเที่ยงออกจากนี้
ครับครับ
ไปถึงก็พอดีกำลังจะบ่ายโมง ไปถึงวัดเข้าเราเจอมา
ครับครับ
บ่ายโมง ก็ทางมาพอดี พอดี ไปทางไหนก็ ยุ่งตลอด หาเวลาว่างไม่มี ไปนี้อาตมาผาแดง คนขับรถพาพาพาไปหาพระใหญ่
พระใหญ่ครับ
แต่พอรู้แล้วให้กลับไปบ้าน มันก็เสียเวลาอีกตรงนี้นะ นี่จะขัดขัดข้องข้องมันไม่ทราบไปยังไงนะว่า ก่อนเราจะมา เราไม่ได้ดูดวงซะก่อน พวกโลกโลกเขาดูดวงก่อนค่อยมา เราเราไม่ดูดวงพลิกไปเรื่อยไปเรื่อย พอกลับไปก็ดูดวงซะก่อนดูดวงทุกคนนะกลับไป ไม่งั้นมันจะฟาด หนองบัวลำภูไป มันต้องดูดวงก่อนไอ้มันดูเรื่องเนี่ย มันไม่ยากไอ้ใครไปไหนไปด้วยนะยากอะไร ก็ไม่เอาอะไรแล้ว ลูกตื่นต่อไปอ่ะพากันเตรียมออกเดินทางเลยนะ
ครับ
อืม แล้วปัจจัยบอกว่าเอาไว้วัด
ครับ
นี่นะอืม
ครับ หลวงปู่หลวงปู่ทราบแล้วครับ
ตอนนั้นนะ อืม ไปถึงก็ เอาบ่ายโมงพอดี ผมเคยไปรู้ห้าสิบสามนาที จากนี้ไปวัดเก่า ห้าสิบสามนาที ถึงเวลาก็เอาบ่ายโมงเอางั้นใช่ไหม
บ่ายโมงครึ่ง
ไป บ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ
บ่ายโมงครึ่ง
ครับ
อ๋อนี่ก็ เอาไปถึงก็บ่ายโมงพอดี
ครับ
บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะ
ครับผม
เราก็ถึงก่อนแล้วก็ แล้วเราไป เราเราไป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 ห้า ห้าสิบสามนาที
ห้าสิบสามครับผม
ไปไปนี่ ให้ถึงชั่วโมง เออแล้วก็ทำให้ แจ้ง แล้วขึ้นข้างบนกัน
อ่ะทำไมให้อยู่ ถามหน่อยเออ
ไปนะ
มี
ผู้ว่าไปแล้วนะ
มีอะไรมีติดเดียว
อย่าใครก็ไปด้วยกันวะ
ได้ได้ได้อ่ะ
นะ อืมไปด้วยกัน
เออท่านก็รวมหมดแหละไม่ต้องกลัวหรอกเอาไง
เอาเรื่องว่าอะไรนะ
ขอให้หลวงตาไปเถอะเออแล้วบุรีได้ด้วยเออสองพันนะ
เอาเรื่องไปนะเฮ้ย เอาเรื่องไปเอาไป ปัจจัยเอาไว้ที่
ครับครับ โอเคโอเคโมทนาด้วย
อืมเอาเขาก็ลุกอ่ะ
อ่ะ หมวยชะอำ ถวายหลวงตาสองพันบาท
อืม
หมวยชะอำ ถวายหลวงตาสองพันบาทผมสำรองไปก่อน เอา โทรศัพท์มา
เขาว่า เขาว่าเราทราบว่ามาคือเหนือ
โอ้ยพวกนี้หูดีหลวงตาจมูกดีหูดี
เหรอ
ดู จมูกดีหูดีนี่ดูฟังไอ้นี่ด้วยแล้วดูทีวีด้วย
เหรอ
วันนั้นไปไหนเขา ตามได้หมด สองพันบาทหมวยชะอำ
อืม อืม อ๋อไปครับ รวมทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ย สองหมื่นกว่าแล้วครับไม่ตอนหลังไม่ได้นับเดี๋ยวให้ให้ปู่ไว้ทั้งหมดแล้วครับ
อ๋อ อืมเอาอะไรมาให้
ไป ฮะอ่ะ
เอาเอาใส่นะ
ครับครับครับ
หมุนได้ใส่สี่ร้อย
หกร้อยบาท
ผู้กำกับ
อืม
ฟ้าหญิงกำลังมา
อ่า
หาหลวงตา
ก็เหลือกลับเรียน ขบวนเขา ออกมาจากวัดปูเหรียญแล้วครับ
เหรอ
มากราบ
ขบวนออกมาจากวัดปูเหรียญ ขบวนฟ้าหญิง
ออกจากไหน
หนองคาย
ไปหนองคายก่อนเหรอ
อ่าก็ไปหนองคายก่อน
กำลังจะไปหาหลวงตาแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปถึงหนองคายเลย
อ่าไปไปหนองคายแล้วแล้วจะมากราบหลวงตา
อืม
ที่บ้านตาด
ออกมาแล้วเจ้าค่ะหลวงตา
ไปหนองคายก่อนนะ
พุ่มกับ
นะ
บอกหลวงตาว่าออกมาแล้ว
เอาออกผมมาแล้วก็ก็ท่านก็ เดี๋ยวท่านก็ไปแล้ว
เดี๋ยวหลวงตาไปแล้ว
เดี๋ยวท่านก็
แต่ดีเอาเอาไว้ดีให้
เตรียมตัว ครับครับ
บอกผ้าเก็บไว้
ครับครับ
บอกผ้าโยมมารับเอา
ครับครับนี่มีฮะลูกศิษย์ลูกศิษย์ปู่อยู่ทราบแล้วครับ
ดูดวงซะก่อนนะก่อนจะออกเดินทาง <coughs> เราออกเดินทางมาเราไม่ดูดวงฟาดโคม <coughs> อะไร พระใหญ่นู่น กลับขึ้นมาอีก <coughs> มันถึงสายที่ กลับมามันก็สายเอาไปละแล้ว
ครับ
เร็วละ
ไปแล้วไปแล้ว
เร็ว <coughs> ไปละที่นี่ เก็บละ
มากมากครับ
เออ แล้วแล้ว ค่อยลุกไป แล้วค่อยลุก คุณอุ้มพลังนะ เออเอายกขึ้น ขาอ่อนเข่าอ่อนนะเดี๋ยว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  ให้มัน เออเอาละพอ เออ
มา มาลูกมาไปรถเนาะเดี๋ยวแม่ไปส่งจ้า
ทำไมต้องส่งมาเยอะแยะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ ให้อ่านแล้วแต่
แต่ปีใหม่ออกรถใหม่ จบไปขับมา ลอยบายยนต์
ว่าอยากมา
ครับผม